ดีค่ะ Good afternoon. Adjective ตอนที่8 The post of Adjective ตำแหน่งของคุณศัพท์ หัวข้อที่ 3 Adjective ที่อยู่หลังกริยาเชื่อมได้แก่ กริยากลุ่ม verb to be is am are was were และกริยาแท้ที่เกี่ยวกับความรู้สึก ได้แก่ กริยาเหล่านี้นะคะกริยาแท้เหล่านี้ เป็นกริยาที่เกี่ยวกับความรู้สึก เราจะใช้ adjective ในการขยายนะคะ เราจะไม่ใช้ adverb ขยาย เช่น Nazareth feel happy นัสรุตรู้สึกเป็นสุข Orange taste sour ส้มรสเปรี้ยว หัวข้อที่ 4 adjective อยู่หลังคำนามหรือพโลนามได้นะคะ ในกรณีที่ adjective phrase คุณศัพท์วลี นะคะ เปลี่ยนรูปมาจาก adjective clause คุณศัพท์เป็นประโยคประโยค ที่เริ่มต้นด้วย relative pronoun นะคะ เหล่านี้นะคะ who whom whose which นะคะ ตัวอย่าง A woman who have short brown hair is my teacher. ผู้หญิงผู้ซึ่ง มีผมสีน้ำตาลสั้นเป็นคุณครูของฉัน พอเปลี่ยนจาก adjective clause มาเป็น adjective วลีนะคะ A woman with a short brown hair is my teacher. ผู้หญิงผู้ซึ่งมีผมสีน้ำตาลสั้นเป็นคุณครูของฉัน เราก็สามารถที่เอา adjective ไว้ข้างหลัง หลังคำนามได้นะคะ อีกประโยคหนึ่งนะคะ The dress which is in that shop is nice. The dress which in that shop is nice. ชุด ซึ่งอยู่ในร้านนั้นดีนะคะ สวยดีนะคะ อันนี้ก็เป็น ประโยคแรกนี่เป็น adjective clause นะคะ เป็นคุณศัพท์เป็นประโยคประโยคนะคะ ประโยคที่อยู่ด้านหลังนี้ เราเรียกว่า คุณศัพท์ เป็นประโยคประโยคนะคะ หรือว่า adjective clause พอเป็น adjective วลีนะคะ ประโยคหลังนี้นะคะ which นะคะ ที่เป็นสรรพนามเชื่อมก็จะเป็น which บุพบทนะคะ มีความหมายว่ามีนะคะ ชุดที่มีอยู่ในร้านนั้นสวยงามดีนะคะ เราก็สามารถ เอาคุณศัพท์ไว้หลังคำนามได้นะคะ ก็พบแต่สิ่งดีๆในชีวิตไม่เจ็บไข้นะคะ Good luck and good health to be rich. สวัสดีค่ะ Good afternoon.